ค่ะก็ ชื่อนางสาวกาญจนาถนอมทรัพย์โภคานะคะเป็นเจ้าของร้านเจลังโชห่วยค่ะก็ดำเนินกิจการต่อจากคุณยายค่ะค่ะร้านเจลังโชห่วยนะคะก็เป็นร้านโชห่วยเล็กๆค่ะที่ตั้งอยู่ริมคลองแล้วก็ตั้งอยู่หน้าวัดคูธรรมสถิตวรารามค่ะอยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เป็นร้านโชห่วยของคุณยายค่ะคุณยายชื่อคุณยายลังค่ะทุกคนก็จะเรียกกันว่า ร้านเจหลังก็เป็นร้านค้าโชห่วยเล็กๆเนี่ยค่ะขายสินค้าให้กับคนในชุมชน แต่ เปิดมาก็50 ปีแล้วค่ะ แล้วพอเราเรียนจบเราก็ มาช่วยคุณยายเพราะคุณยายก็แก่มากแล้วนะคะเราก็มาช่วยคุณยาย ขายของซึ่งก็เป็นระบบแบบเดิมๆค่ะมันเป็นงานที่แบบรู้สึกว่ารูทีนมากเลยค่ะ ตื่นเมื่อไหร่ก็เปิดร้านปิดร้านก็ตอนนอนคือชีวิตก็คือจะไม่มีอย่างอื่นเลยค่ะนอกจากนี้ ร้านเจรังเนี่ยนะคะเริ่มมาจากลูกคิดเลยค่ะเพราะว่าคุณยายเป็นคนจีนค่ะ ก็ตั้งแต่ใช้ลูกคิดเอ่ยแล้วก็มาเป็นเครื่องคิดเลขค่ะ แล้วพอมินเข้ามาช่วยบริหารร้านมินก็ เริ่มมองหาเครื่องบันทึกเงินสดค่ะก็ได้เอาเข้ามาช่วยค่ะปัญหานะคะมันก็เกิดจากการที่เวลาลูกค้ามาซื้อของที่ร้าน บางครั้งอย่างเงี้ยเราใช้เครื่องคิดเลขคิดเงินให้ลูกค้าไปลูกค้าซื้อของหลายอย่างนะคะ ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราจ่ายแพงจังราคาสินค้าเท่าไหร่เนี่ยไม่มีชี้แจงให้กับลูกค้าเลยหรือถ้าเกิดว่าเรามีการต้องเขียนชี้แจงให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะแบบเขียนบิลมือให้กับลูกค้าค่ะมันก็จะช้านะคะไม่ทันลูกค้ารายถัดๆไปอะค่ะเวลาที่แบบมีลูกค้าเข้ามาซื้อของในร้านเราเยอะๆแล้วเราก็ได้มีการเอาเครื่องบันทึกเงินสดเข้ามาช่วยพอเป็นเครื่องบันทึกเงินสดปุ๊บเราก็ยังไม่ได้มีชื่อสินค้านะคะก็จะมีแค่ตัวเลขบอกว่า20บวก30บวก40ได้เท่านี้แต่ก็ยังพบปัญหากับลูกค้าอยู่คือแล้วไอ้20 30 40 50เนี่ยรายการสินค้ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งมันก็ยังไม่ตอบโจทย์เราแล้วเราก็ยังคงต้องเป็นคนคิดเงินเองดูแลทุกอย่างเอง แล้วเราก็ยังอยากที่จะมีการ ขายสินค้าที่มันหลากหลายเพิ่มมากขึ้นซึ่งเหล่านี้มันก็เป็นปัญหาของเราอะค่ะ ค่ะก็จากปัญหาที่เมื่อสักครู่นะคะได้กล่าวมานะคะก็คือเป็นปัญหาเกี่ยวกับลูกค้าเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราอะอยากให้ยอดขายของเราเนี่ยเติบโต แล้ว การจัดการในการแก้ปัญหากับลูกค้าอย่างเช่นเวลาลูกค้าซื้อของเยอะขึ้น ในหนึ่งเจ้าอย่างเงี้ยค่ะเราจะจัดการกับเขายังไงทำให้รู้สึกว่า รายการสินค้ากับราคาสินค้าตรงนะตามป้ายเชลฟ์นะซึ่งปกติเราใช้เครื่องคิดเลขลูกค้าก็ไม่มั่นใจอยู่แล้วค่ะหรือถึงแม้ว่าเราจะเขียนบิลมือมันก็ยังช้าเกินไปสำหรับเวลาที่เราจะต้องแบบ ไปขายลูกค้าเจ้าอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันไม่สะดวกอะค่ะแล้วก็ เราอยากขายสินค้าที่มันหลากหลายมากขึ้น ถ้าอย่างความจำของเราอย่างเงี้ยถ้าโดยปกติอะเราซื้อขายอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้ความจำกับเครื่องคิดเลขแค่นั้น ซึ่งมันก็จะไม่รู้เลยว่าถ้าสมมติเราขายสินค้าแบบที่มันมากขึ้นนะคะ เราจะไม่สามารถแบบจำราคาสินค้าทางร้านได้หมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอย่างเราเห็นเซเว่นซีเจมีโปรโมชั่นนะคะเราก็อยากจะมีบ้างเพื่อที่จะชักชวนลูกค้าให้แบบ เข้ามาในร้านของเราอะค่ะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถจัดการได้เพราะเราก็มีแค่แบบสมองเนอะ กับ2มือเครื่องคิดเลข1เครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราคิดว่าเราอยากจะมีตัวช่วย รวมทั้งในเรื่องของเวลาด้วยค่ะเราก็อยากจะมีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นนอกจาก ยืนกดเครื่องคิดเลขแล้วก็แบบเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะมีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วย พัฒนาร้านในด้านอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยให้มันมากขึ้นซึ่งถ้าเรามัวแต่แบบยืนทำงานรูทีนอยู่แบบเนี้ยค่ะเราก็จะไม่สามารถที่จะพัฒนาร้านให้มันก้าวต่อไปได้เราก็เลยแบบมองหาโปรแกรมสำเร็จรูปเนาะที่จะมาช่วยเราจัดการในเรื่องต่างๆตรงเนี้ยที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยค่ะค่ะทำไมถึงเลือกใช้ Business Plus นะคะก็ก่อนหน้านี้ก็ ลองโปรแกรมมาค่ะตั้งแต่ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเรารู้สึกว่า Business Plus เนี่ยแพงค่ะ เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยลองโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะแต่ว่าอยากจะได้เข้ามาช่วยงานในร้านเนี่ยแหละค่ะ เราก็เลยไปลองจากตัวที่เรารู้สึกว่าโอเค เราพอที่จะจ่ายไหวก็เริ่มตั้งแต่หลักพันมาค่ะแล้วเราก็ก่อนที่เราจะมาใช้เขาเนี่ยค่ะเราก็ผ่านมาหลายโปรแกรมอยู่ค่ะตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ยังมีการพบปัญหาในเรื่องการจัดการต่างๆในร้านซึ่งมันก็ยังไม่สามารถที่จะครอบคลุม ร้านเราได้อะค่ะเราก็เลยเลือกที่จะมาลอง Business Plus ค่ะ ในส่วนของ Business Plus เรารู้สึกว่าเขาสามารถช่วยเราแก้ปัญหาได้ ในหลายๆเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานขายหน้าร้านแล้วก็เรื่องของสต็อกหลังบ้านค่ะ ค่ะก็สำหรับ Business Plus นะคะที่เข้ามาช่วย ก่อนอื่นคือเมื่อก่อนเราต้อง ยืนคิดเงินคือตอนนี้เราสามารถเดินออกจากเคาน์เตอร์ได้แล้วค่ะเราไม่ต้องมายืนเก็บเงินเองขายเองเราสามารถมีแคชเชียร์ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้หมดค่ะเงินทอนเท่าไหร่ปิดร้านเงินตรงไหม มีการส่งยอดการขายที่ถูกต้องไหมเงินโอนตรงไหมคืออันนี้เราสามารถตรวจสอบได้แสดงว่างานขายเนี่ยเราสามารถเป็นอิสระจากมันได้แล้ว ทำให้เรามีเวลามาจัดการระบบหลังร้านค่ะทำให้เรามีสต็อกได้ค่ะคือเรามีการรับเข้า มีการซื้อเข้ามีการขายออกที่แบบเรารู้สึกว่าเราสามารถควบคุมได้อะค่ะอย่างในเรื่องสต็อกหลังร้านอย่างเงี้ยค่ะก็มีการทำใบตรวจนับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการยืนยันสต็อก ซึ่งเราคิดว่ามันทำให้เราสามารถควบคุมสต็อกได้ลดการทุจริตของพนักงานในร้านได้ใครจะขโมยของสินค้าหายเราก็สามารถตรวจสอบได้ค่ะ ค่ะในส่วนของเครื่องนับสินค้านะคะก็สามารถเข้ามาช่วยงานในร้านได้เยอะเลยค่ะอย่างน้องที่มีหน้าที่นับสต็อกนะคะเมื่อก่อนต้องใช้การจดค่ะปริ้นแล้วก็ไปจดว่าตัวนี้เหลือเท่านี้เท่านี้แต่พอเรามีเครื่องช่วยนับสินค้าเข้ามานะคะเราก็ไม่ต้องใช้มือจดแล้วค่ะก็แค่ยิงนะคะข้อมูลก็จะถูกบันทึกเข้าไปในเครื่องอย่างในส่วนของการรับเข้าอย่างเงี้ยค่ะว่าสินค้าตรงตามที่บริษัทได้นำมาส่งหรือเปล่าตัวเครื่องนับสินค้าก็มีส่วนช่วยเรามากเพราะพอเรายิงปุ๊บข้อมูลก็จะมาแล้วก็ดูจากบิลตรวจสอบดูจากบิลได้เลยค่ะพอนำเข้าข้อมูลเข้าไปในคอม ก็ช่วยเราได้เยอะเลยค่ะในเรื่องของสต็อกตรงไม่ตรงการรับสินค้าเข้าตรงไม่ตรงในส่วนของสาขา2นะคะอันนี้ก็คือต้องขอบคุณ Business Plus เป็นอย่างมากเลยค่ะ คือถ้าไม่มีเขาอะค่ะเราก็ไม่สามารถเปิดสาขา2ได้แน่นอน เขาทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าเราเอาสาขา1อยู่ค่ะโดยที่ไม่มีเรา โดยที่มีระบบของเขาเนี่ยเป็นตัวควบคุมทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะแบบไปเปิดสาขา2ที่กำลังจะเปิดเนี่ยนะคะในวันที่26มิถุนายนเนี้ยค่ะได้แล้วเราก็อยากที่จะให้มีสาขา3สาขา4ต่อๆไปโดยให้ Business Plus เนี่ยค่ะ เป็นโปรแกรมที่ช่วยให้เราเติบโตไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ คือสำหรับคนที่กำลัง ตัดสินใจอยู่นะคะว่าเราจะใช้โปรแกรมสำเร็จรูปเข้ามาช่วยบริหารร้านดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกตรงๆนะคะคือดีค่ะมันทำให้ชีวิตเรามีอิสระมากขึ้นทำให้เรามีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นมากขึ้นแต่ก็ มีคนส่วนหนึ่งที่ยังกล้าๆกลัวๆที่เราจะทำได้หรือเปล่าซึ่งมินก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแต่ก่อนอื่นคือเราต้องลองค่ะถ้าเราอยากโตเราต้องไม่กลัวค่ะแล้วสิ่งที่เราได้มาเนี่ยมินเชื่อว่ามันคุ้มค่ามากค่ะดีกว่าที่เราจะต้องมายืนทำงานรูทีนนะคะ มินเชื่อว่าแบบ มินทำได้ ร้านอื่นๆและคนอื่นๆก็ต้องทำได้เช่นกันค่ะ